สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามก่อนนะคะ ในกระเป๋าตังค์วันนี้ขออนุญาตมาเปิดกระเป๋าตังค์คุณเกรซแล้วก็คุณโน้ตอาจจะใช้กระเป๋าตังค์ใบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามก่อนวันนี้จริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ แล้วถ้าพูดถึงการเปิดกระเป๋าตังค์ของคุณเกรซเนี่ยจริง ๆ แล้วตลอดเวลาในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะใช้สัดส่วนในส่วนของเงินสด
ค่ะ
หรือว่าบัตรเครดิตมากกว่ากันในชีวิตประจำวันในการใช้จ่าย
ค่ะ คือคำถามแรกอยากจะถามว่าอยากจะเปิดจริงเหรอคะ ถ้าจะเปิดจริงก็จะเปิดให้ดู
<laughs> ได้เลยค่ะขออนุญาตวันนี้นะคะ
นี่ค่ะ มียาดมหนึ่งอัน
<laughs> ได้เลยค่ะคุณเกรซ
มีขนมนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์สองเครื่องหมดแล้วค่ะ
อา
เพราะเนื่อ่งจากอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้มีสามีมาด้วย
นี่ไงคะ เอ ที เอ็ม อยู่ใกล้ๆตัว
ไม่พกอะไรเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะ แต่ถ้าชีวิตจริงนะคะ ชีวิตจริงพกทั้งบัตรแล้วก็เงินสด แต่เงินสดไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่ซื้อด้วยเงินสดได้ก็จะซื้อด้วยเงินสด แต่
อืม
ถ้าที่ไหนรับบัตรนะคะ มินิมัมเท่าไหร่ใช้บัตรอย่างเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เป็นโรคชอบสะสมแต้ม
อ๋อ
ใช
คือสะสม่ แต้ม
ชอบชอบมากค่ะ
จะมีวิธีการใช้บัตรเครดิตอย่างไร เพราะว่าดูจากปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนโอ้โหเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะเลย ถ้าเกิดว่าใช้บัตรเครดิตไปแล้วเราต้องจ่ายเต็มจำนวนเลยไหมหรือว่าอุ๊ยใช้ผ่อนจ่ายแต่ละเดือนยอดขั้นต่ำดีกว่า
ค่ะ ก็แล้วแต่อีกนะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้ออะไรที่มีโปรโมชั่นเนี่ย
อืม
แล้วก็ผ่อนจ่ายจะถูกกว่า
ค่ะ
เราก็จะซื้อเป็นผ่อนจ่ายแต่ถ้าเกิดเราซื้อเราซื้อแล้วจบเนี่ย
อืม
มันก็จะดีกว่าค่ะแล้วก็ต้องดูแลดีๆนะคะ
ค่ะ นี่เป็น
เพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าดอกเบี้ยค่อนข้างจะแพงนะคะ
อา ค่ะ
ก็ต้องมีวินัยในการใช้นิดนึง
นำเงินไปงอกเงยต่อยอดในการลงทุนอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ ถ้าถามเกรซนะคะ เกรซก็จะมีการฝากกองทุนนะคะ แล้วก็ซื้อบอนด์นะคะต่างๆอย่าง
อืม
อย่าง government bond นี่ชอบมากนะคะแล้วก็
ค่ะเป็นตราสารหนี้
ใช่ตราสารหนี้ของรัฐบาลเนี่ยชอบมาก
พันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมคะ
แล้วก็จะเป็นการลงทุนแบบว่าหลายๆบาสเกตนะคะ ก็คือจะกระจายการลงทุน จะเป็นเงินทั้งฝากนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเงินซื้อกองทุนซื้อหุ้น
ค่ะ
แต่ไม่เยอะนะคะ
ค่ะ อา
เพราะ เพราะไม่ ไม่มีเวลามานั่งมอนิเตอร์ แล้วก็ซื้อกองทุนแบบว่าทองบางทีก็ดูจากการขึ้นลงก็ดูด้วย
คล้ายๆกันครับของผมก็มีกองทุนแล้วก็ในส่วนของข้าราชการทหารก็มีไอ้กบขอยู่แล้วก็คือกองทุนข้าราชการบำบำเหน็จบำนาญนะครับก็
อืม คุณโน้ตเองเป็นข้าราชการด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ตรงตรงนี้ก็ก็สามารถเป็นเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องของการลงทุนอย่างหนึ่งด้วย
แล้วก็ในอนาคตหมายถึงเกษียณแล้วก็มีมีเงินก้อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการลงทุนทั้งของคุณเกรซแล้วก็คุณโน้ต วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ